สวัสดีครับ วันนี้นะครับทางบริษัท Time Access Solution นะครับมีสินค้าใหม่มานะครับที่จะนำเสนอนะครับคือรุ่น เอ็ม บี สิบ นะครับ อันนี้คือหน้าต่างกล่องเครื่องสแกน เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าภายในกล่องมีสินค้าอะไรกันบ้างนะครับเปิดออกมาเลย เปิดออกมานะครับ ก็จะมีแผ่นรองนะครับ คู่มือปกติเลย ภายในตัวกล่องนะครับ จะพบกับเครื่องสแกนนะครับ หน้าตาอย่างนี้สีขาวนะครับ แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์หรือปลั๊กจ่ายไฟนะครับ อยู่ที่ ห้า โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับอ่ะจากนั้นก็จะมี แผ่นเพจนะครับ เอาไว้รองเครื่องสแกนนะครับ หน้าตาการรองก็คือจะเป็นอย่างนี้ ตรงนี้สมมุติเป็นผนังนะครับ ยึดติดอย่างนี้นะครับ ตัวเครื่องนะครับ ลูกค้าก็จะเสียบเข้านะครับ จะเอียงอยู่ประมาณนี้องศานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ภายในกล่องก็ยังจะมี นะครับ เป็นน็อตไว้สำหรับยึดติดกับผนังนะครับ แล้วก็เป็นซ็อกเก็ตนะครับ ไว้สำหรับชุดควบคุมประตูนะครับ ตัวนี้ อันนี้คืออุปกรณ์ภายในกล่องของเครื่องรุ่น เอ็ม บี สิบ นะครับ